คำเตือน หากพ่อแม่พี่น้อง everybody fucking job ที่กำลังจะเริ่มดูคลิปคลิปนี้ กระผมขอบอกเลยว่าเนื้อหาในคลิปอาจมีคำหยาบคายหรือไม่เหมาะสม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สามร้อย ล้านปี โปรดนั่งยานอวกาศไปซื้อของที่ดาวนาเมกก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับวันนี้กับช่อง chatmong ครับ ทำไมมันบินอย่างนั้นน่ะไม่อยู่กับที่เลยอ่ะเธอ ก็บอกว่าชุดมันเท่เกินนะครับมีใครอยากได้อัพเปล่าวันนี้ผมตื่นมาแล้วผมก็ได้เข้าไปเลื่อนเฟซนะผมอยากจะบอกทุกคนว่าวันนี้ผมเห็นรถคันใหม่นะครับอีกแล้วคือ Twin Arena เพิ่งมายังเล่นไม่หนำใจเลยก็มีรถคันใหม่อีกแล้วใครอยากรู้ว่าเป็นรถอะไรนะครับหรืออยากจะมาสุ่มเข้ามาที่ Lucky Box นะครับผมแล้วก็เข้ามาที่ Gift Pack นี่ซึ่งผมได้ครบแล้วไม่ใช่นะครับอันนี้มัน Twin Arena นี่ครับผม Gold Edge Hornet อ่านผิดขออภัยเด้อดูดิรถใหม่อะครับสายฟรีนะครับสายฟรียังไงครับพี่มอสเป็นรถที่เราต้องใช้คูปองซื้อนะนี่ซึ่งผมมีอยู่แล้วผมเปิดไปแล้วกันเรามาดูกันว่าเราต้องใช้คูปองเท่าไหร่นะครับผมมีคูปองอยู่ หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย นะครับผมแล้วก็มีเพชรอยู่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย นะครับคือผมก็ไม่รู้หรอกว่าผมจะคำนวณยังไงถ้าสมมติคูปองผมหมดผมก็ต้องใช้เพชรเอาเป็นว่าคนในกลุ่มนะผมบอกว่าใช้ประมาณ หนึ่งแสน ถึง หนึ่งแสนสองหมื่น นะครับคือถ้าใครดวงซวยคือเปิดทุกอย่างแล้วได้รถถาวรอันสุดท้ายนั่นแหละครับผม หนึ่งแสนสองหมื่น คูปองนะอืมผมว่าคลิปมันจะนานไปถ้าผมเปิดอันนี้ผมเปิดนี้ก็ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วครับมีสิทธิ์ไหมที่ผมจะได้รถก่อนคนอื่นนะไม่ว่าเดี๋ยวผมจะ skip ไปตอนเปิดได้แล้วกันนะครับ
A few moments later.
คิดว่าผมจะได้รถไหมครับทุกคน อุ๊ย ผมได้รถได้ยังไงอ่ะ ดูดีครับ Gold Edge Hornets อ่ะครับขอยืนยันไปก่อนละกัน ตอนแรกมีคูปองอยู่ หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย ตอนนี้เหลือศูนย์ มีเพชรอยู่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย ตอนนี้เหลืออยู่ ห้าพันสี่ร้อย แปดพัน เพชร <laughs> รถสายฟรีครับผม ฟรีสำหรับคนอื่นครับ แต่ไม่ใช่สำหรับผม Gold Edge Hornet นี่ดูชื่อรถซะก่อน Go ก็เป็นสีทอง Edge ก็คือ สอง จี ครับผม Hornet แปลว่าแตนนะครับผมก็คือตั๊กแตนนะครับไม่ใช่ครับผมมันคือแตนนะเรียกคำว่าแตนมาต่ออะไรพวกเนี้ยเออเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูแล้วกัน แล้วถ้าแปลสามตัวเหรอพี่ก็คือแตนสีทองที่ใช้ขึ้นความเร็ว สอง จี ครับ
What the fuck?
แตนขอบทองนี่ what the fuck แตนขอบทองเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูแตนขอบทองเป็นไงเห็นแบบตัวน้อยๆแบบนี้แต่ดุร้ายมีพิษนะครับมีหรือเปล่าไม่รู้ครับผมพูดไปอย่างนั้นแหละนะเออค่า stat ของรถนะครับมันจะเน้นไปทาง drift หลักๆแล้วก็ออกมานิดๆทาง speed กับ N-Tank นะครับพูดง่ายคือเก็บ N-Tank ง่าย drift ง่ายแล้วก็ speed ค่อนข้างแรงนะครับคุณสมบัติพิเศษเมื่อออกตัวจะได้รับ N-Tank ทันที สี่สิบเปอร์เซ็นต์และไม่ได้พูดกับความเร็วสูงสุดในตัวบวก สี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นเวลา สามสิบ วิหรือพูดง่ายๆอีกอย่างหนึ่งก็คือ skill นี้จะติดก็ตั้งแต่ตอนออกตัวรถเป็นเวลา สามสิบ วิครับผมพอหลังจาก สามสิบ วิรถก็จะหายไปเลยไม่ใช่รถหายดิ skill หายเออมาดูการปรับแต่งรถดีกว่าเครื่องยนต์อัพมาทางขวานะเพื่อสายระยะเวลา quick boost ความเร็วไม่ได้ boost นะครับเอาขับเครื่องดิ่งยาวครับผมระบบเชื้อเพลิงอัพมาทางด้านซ้ายก็คือสายความเร็ว nitro nitro power นะครับเทอร์โบดิ่งยาว N-Tank ดิ่งยาวคือรถคันนี้ไม่มีอะไรให้อัพมากมายคือขวาซ้ายเท่านั้นเองครับมาดูดีไซน์รถกันหน่อยดีกว่าโอ้ยแต่อันสีทองบ้าล่ะผมว่ามันเป็นสีเหลืองมากกว่านะเออก็สีทองแหละ <laughs> คือที่ผมซื้อคันนี้ไม่ใช่อะไรนะเว้ยผมเป็นคนชอบสีเหลืองเว้ยถ้าใครรู้จักผมจริงๆจะรู้ว่าผมชอบสีเหลืองกับสีม่วงนะผมแล้วก็สีออก hot pink hot pink หน่อยมีท่อในตัวอยู่สี่ท่อโอ้ยทนไม่ไหวแล้วว่ะเราไป test รถกันดีกว่าครับผมเรามา test ความเร็วแบบ skill ติดกันก่อนดีกว่านะครับสามสิบวิแรกนะ skill ติดนะครับผมโอ้โหดูดิ N-Tank มาให้เลย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สองร้อยหนึ่งนะครับผม basic power นะความเร็วปกตินะผมต่อมานะครับ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู สามร้อยสิบห้า แรงจะจัด ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู สามร้อยสิบห้า เป็นไง ต่อมา ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู สองร้อยเก้าสิบหกจุดสาม ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู สามร้อยสิบเก้าจุดหก จริงปะเนี่ย เอ้ย ขออีกรอบหนึ่งดิ ขออีกรอบหนึ่งดิวะ ผมไม่เชื่อว่ะ สามร้อยสิบเก้าจุดหก ดูดิ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู อ่ะ โอ้โหโหดจัดเลย ทั้งหมดคือความเร็วแบบ skill ติดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูแบบ skill ไม่ติดดีกว่า skill ไม่ติดนะครับผม ความเร็วปกติอยู่ที่ สองร้อยหนึ่ง เท่าเดิมนะครับ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู สามร้อยเจ็ดจุดแปด ถือว่าลดเยอะมากเลยนะ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู สองร้อยเก้าสิบจุดเจ็ด โอ้โห อันเก่านี่ สองร้อยเก้าสิบหกเลยนะ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู สองร้อยเก้าสิบจุดเจ็ด ผมบอกเลย รถคันนี้ใครสายที่แบบออกตัวแล้วแซงเริ่มต้นตอนต้นเกมได้เปรียบมากๆ ก่อนที่จะไปเล่นกัน ผมลืมอ่ะทุกคนว่ามันมีสัตว์เลี้ยงเมตาอันดับหนึ่งมา เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดู เป็นไง ผมบอกแล้วอันดับหนึ่งมันอ่านว่าอะไรเนี่ย เนสฮาเหรอ เนซ่า
Nezha.
มันอ่านว่า Nezha Nezha ซิริอ่านไงอ่ะ
Nezha.
มันเป็นสัตว์เลี้ยงอันดับหนึ่งนะครับผม คือเป็นเป็น meta อันดับหนึ่งนะตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมไปสุ่มเลยแล้วกันครับผม นี่สามสิบอันไป ใช้เพชรให้หมดแม่งเลยวันเนี้ย <laughs> ผมว่าผมต้องใช้อีกประมาณสักสามรอบว่ะ อันนี้อันนี้รอบที่หนึ่ง เอ้า ได้เลยเหรอ เฮ้ย เปิดห้าสิบครั้งสามรอบได้เลยเหรอ เอ้ย เร็วเกินบัดทีนี้นี่ ผมมาฝึกฝนเลยแล้วกันครับทุกคน ใช้ให้หมดเลยไป ขำๆไป แปดร้อยห้าอันเป็นไง เฮ้ย ผมแลกหมดเลยเหรอ ผมแลกหมดเลยอ่ะเมื่อกี้แปดร้อยโอ้โห เต็ม เต็ม โอ้โห เต็ม อันนี้ผมหมดเลยว่ะ <laughs> ผมหมดเลยอ่ะ ผมแลกไปแปดร้อยห้าอันอ่ะเมื่อกี้ คือผมจะมาอัพสัตว์เลี้ยงไงครับทุกคน โอ้โห ดูดิ ผมมีเท่าไหร่ เก้าร้อยกว่าอัน โอ้จะบ้าตายว่ะ เก้าร้อยกว่าอันชิวๆไปดิ อัพให้หมดเลย โอ้ ผมมีแบบเงินเหลือเกินไปอ่ะครับ อืม จะอัพสัตว์เลี้ยงไง แต่ลืมดูไงประเด็น เออ เก็บไว้เถอะ ยังไงเราก็ต้องใช้อัพตัวอื่นอยู่แล้วครับผม ไม่ต้องห่วง
A few moments later.
เวลเต็มแล้วอะครับ ดูดีผมใช้ไปเท่าไหร่ประมาณ สองสามร้อย อันนะครับผมไอเอเนจีอ่ะดีนะ ผมจะพูด skill หลักๆของมันเลยนะครับ คือทุก แปด วิมีโอกาส สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ที่ความเร็วสูงสุดในตัวบวก สี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และในตัว power บวก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ง่ายๆ อธิบายง่ายๆเลย ไม่ต้องทำอะไร ปล่อยให้เวลาเป็นตัวการทำงานเองนะครับ คือแค่รอแค่ แปด วิ มีโอกาสที่ passive มันจะติด คือเกือบครึ่งหนึ่งเลยอะครึ่งหนึ่งเลยก็ได้อะหายไปแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์เอง เออ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์เลยนะ บอกเลยแต่บอกเลยครับผมงานนี้ผมจนมากครับ ผมจนจริงๆดูดูดิ เฮ้ยแอนิเมชันโคตรเท่ โอ้ย ผมรอไม่ไหวแล้วว่ะ รถใหม่สัตว์เลี้ยงใหม่ชุดใหม่ว่ะ มันมีลูกสองคนเลยอ่ะ ดูดิ ลูกเล็กกับลูกใหญ่ เฮ้ย สอบขึ้น rank ว่ะทุกคน สอบขึ้น rank ด้วยรถใหม่สายฟรีว่ะ คิดว่าด่านสายฟรี เอ้ย คิดว่ารถสายฟรีนี่ควรใช้อะไร ผมขอ city ได้ไหม ผมอยาก test ความเร็วรถว่ะ แม่งเอ้ยแบนไปด้วย มีคนแบนไปด่านหนึ่งว่ะ โอ้โหทำไมต้องเป็นด่านที่แบบด่านนี้ด้วยอะผมเล่นไม่เป็นนะครับทุกคน ผมว่าทุกคนยังไม่มีรถคันใหม่ว่ะ เชื่อผมปะไม่มีใครมีหรอกเชื่อผมปะไม่มี ดูผมซะก่อน สัตว์เลี้ยงใหม่ดูบินไปมาแล้วก็รถใหม่อะครับอืมผมบอกเลยนะ ผมพูดตรงนี้เลยนะ ว่าด่านเนี่ยผมเล่นไม่เป็นเว้ยแต่ผมจะเอาที่หนึ่งมาให้ดูด้วยความสามารถของรถคันใหม่ แล้วก็สัตว์เลี้ยงตัวใหม่ว่ะ นี่สามสิบวิแรกดูดูดูโอ้โห ในโตเพิ่มให้อ่ะครับไม่ใช่ในโตเดี๋ยวเขาเรียกอะไรนะอ่าเอ็นแทงเอ็นแทงเออ เห็นปะ skill ของรถคันใหม่เป็นไง แรงนะครับทำไปเล่นไปสามร้อยสิบห้านะครับผม ทำได้หรือเปล่า รถ meta ก็รถ meta เถอะมาเถอะผมไม่ได้กลัวอะไรอยู่แล้ว ถึงค่า turn มันจะ น้อยแต่บอกเลยผมจะโนหนึ่งไทยแลนด์นับรูนไทยลาวให้ดู เป็นไงผมเลี้ยง boost ว่ะผมเลี้ยง boost ด้วยความโหดว่ะทุกคนดูใน map แล้วก่อน อยากให้ทุกคนดูใน map ซะก่อนเบิ่งตาดูซะ ว่าใครโหดที่สุด นี่รถสายฟรีนะครับไม่ต้องเติมก็สามารถซื้อได้นะเพราะอะไรอ่ะเหรอเพราะคุณต้องดองคูปองไว้ยังไงล่ะ แต่ถ้าคุณดวงดีคุณอาจจะเปิดได้ดีกว่าผมก็ได้เออเป็นไงเอ้ยฉลุยป่ะฉลุยป่ะ ฉลุยป่ะ ฉลุยป่ะ เป็นไงเอาผมลืมกดในตัวอีกครั้งนึงว่ะ
Nope.
ยังบุญไม่ติดว่ะไม่เป็นไรว่ะแต่ยังไงผมก็ที่หนึ่งดูดิครับในแมปไม่เห็นใครแม้แต่คนเดียวเอาโผล่มาละ ไม่ต้องเข้าทางลัดเลยดีกว่าว่ะผมว่าผมไม่อยากเข้าทางลัดว่ะ อยากให้ทุกคนตามผมทันกลัวแบบ Dominator ครับเข้าเส้นชัยกันแบบชิวๆไปเลยไป ใช้เวลาหนึ่งนาทียี่สิบวิกับ new record คุณดูแล้วกันนี่ขนาดผมไม่เข้าทางลัดผมยังได้ new record ว่ะเร็วกว่าเดิมตั้งเกือบวิหนึ่งแต่ถ้าผมเข้าทางลัดนี่ผมบอกเลยนะลงต่ำกว่าหนึ่งนาทีแน่นอนนะครับ What the fuck? กับด่านที่เล่นไม่เป็นเป็นไงดูดิเวลหกสิบห้าเวลหกสิบห้าผมเวลหกสิบเอ็ดเองอะครับเป็นรุ่นน้องพวกพี่แต่ทำไมพวกพี่อยู่ที่ตรงนั้นน่ะ ตาที่สองว่ะผมไม่อยากเอาด่านเดิมได้ปะโอ้โหพี่ด่านยากๆคือรถคันนี้ค่า turn มันต่ำเว้ยเราต้องหลีกเลี่ยงด่านให้มันเลี้ยวเยอะอย่างเช่นด่านห้าดาวไอ้มาเก๊าเลยมาเก๊าแปดแปดแปดซิตี้สิบเอ็ดไป ขออะไรก็ได้อย่างนั้นนะครับทุกคนผมอยากเจอคนเทพว่ะไม่มีใครมีรถเหมือนผมแน่นอนว่ะมีแต่รถ meta ว่ะ แฟชั่นร้อยเก้าสิบหกนะครับ รถสายฟรีครับไหนผมอยากรู้ว่ามีรถอะไรโหดๆปะโอ้โหบูชาโดอดีตรถ meta เอสไลท์ก็ยังติด meta อยู่รถตำรวจติดหรือเปล่าไม่รู้จำไม่ได้แล้ว เอ้ยทำไมโหลดเร็วจังอะ ไปดิ อะไรครับ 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 ขอแซงก่อนละกันครับผมผมไม่ห่วงผมไม่หอยอะไรทั้งนั้นแหละครับผมผมไปก่อนละกันครับ ผมไม่ทำ heavy brake ด้วยครับผมเป็นไง เป็นไงล่ะสามร้อยสิบเก้าอ่ะดูดิตอนเนี้ย ตัดในโตไปเลยครับผมจะได้เข้าโค้งเร็วๆครับแต่โตไปอีกครับผม ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไป สามร้อยสิบห้าว่ะ drift ไหลโชว์ไงไม่อยากได้ Dominator ไงเลยต้อง drift รอซะหน่อย ว้าว เออเฮ้ยแบบ passive สัตว์เลี้ยงติดอะครับติดบ่อยเกินไปฮะเปล่า เดี๋ยวนี้ผมจะทำอะไรให้ดู เป็นไงผมทำไม่ติดว่ะเอาผมทำติดอยู่นี่ว่ะ <laughs> นึกว่าทำไม่ติด ซี ดับเบิลยู W ครับผมไปเร็วๆไปเลยไป เอ้ย โอ้สวยโอ้โหดูดิขนาดแบบอันนี้ติดผมยังกด mini boost โดนนะครับแล้วก็ไม่มีใครแซงผมได้นะ โอ้ดีไปครับผม ตอนนี้เอสไลท์ตามตูดผมมากเลยตอนเนี้ย ขอดูกระจกหลังหน่อยโอ้ยเฮ้ย เปลี่ยนกลับไม่คืนเอ้ยเปลี่ยนกลับไม่ทันไม่คืนเลยล่ะ passive สัตว์เลี้ยงติดอีกแล้วความเร็วพุ่งไป ซี ดับเบิลยู W สามร้อยสิบ สิบกว่าเลยสิบสองบ้างเมื่อกี้ โอ้โหถ้าสมมติ passive สัตว์เลี้ยงติดตอนที่แบบ skill รถยังติดอยู่ผมบอกเลยเหยียบสามร้อยยี่สิบอะ สามร้อยสิบเอ็ดครับผม ถึง advance ไม่ติดก็ไม่ต้องห่วง skill สัตว์เลี้ยงติดตลอดเวลาครับผม เออก็มาดิ สะบัดตูดไปหนึ่งทีไปเลี้ยว quick turn ดูดิเฮ้ย skill สัตว์เลี้ยงติดบ่อยเกินไปฮะเปล่าครับทุกคนเอาแบบเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไหมถ้าจะติดบ่อยขนาดเนี้ยหืม ไปละ เออเป็นไง ฟึบฟึบเอา advance ไม่ติดว่ะ ผมยังไม่ได้ปรับตัวกับรถคันใหม่ครับโทษที สัตว์เลี้ยงติดบ่อยเกินไปสัตว์เลี้ยงติดบ่อยเกินไปไม่ไหวแล้ว เออชนไปนิดนึงครับผมไม่เป็นไร ก็ยังที่หนึ่งนะไม่ค่อยอยากพูดนะแต่ก็ยังที่หนึ่งนะเฮ้ยดูดิทำไมมือผมยาวจังอะ หนีเห่ามาโชกีโชกิมะกระโดดซะผมวันนี้มันละกะกิมาอีกแค่ตาเดียวครับผมก็จะสอบขึ้นแรงละคิดว่าผมจะผ่านไหมแค่นั้นแหละผมอยากได้ด่านเลี้ยงบูธว่ะผมขอแบนด่านล่ะแอตแลนติกแล้วกันครับผม เพราะอะไรอ่ะเหรอเล่นได้เป็น ขอดากอนเกตได้ไหมอยากเล่นอ่ะดากอนเกตเฮ้ยเอาด่านอะไรก็ได้ไม่เอาซิตี้สิบเอ็ดนะเออสวยแบนไปครับผมในเลดก็ได้ เฮ้ยปาริเซียนดิมก็ได้นะเพราะอะไรเหรอผมที่หนึ่งอยู่แล้วคือรถใหม่มันมาวันนี้ไว้ทุกคนคิดว่าผมจะลงทันป่ะวันนี้ลงคลิปทันป่ะเนี่ยตอนนี้ผมกำลังอัดคลิปอยู่ตอนนี้เวลาบ่ายโมงสามสิบสี่ครับผมผมจะลงทันห้าหกโมงหนึ่งทุ่มหรือเปล่ารถอะไรกันดูดิมันจะรถคาร์ดเอ็กอะไรทั้งนั้นเลยอะไรครับผมถามหน่อยรถสปีดพาร์ทบูชาโดอะไรอีกดูดูชุดผมเฮ้ยอีกคนนึงก็ก็ใส่ชุดเหมือนกันว่ะดีดูดิชุดแขนเสื้อโคตรยาวเลย เออ เฮ้ยเฮ้ยทำไมตอนนี้เป็นแปลกๆวะเฮ้ย ต้องขึ้นแรงนะ ต้องขึ้นแรงนะมอนนะ อุ้ยผม advance ไม่ติดว่ะสวยละ สวยแล้วครับผมทุกคนผมสวยแล้วว่ะ heavy brake ไปแล้วครับ ด่านนี้ผมซวยว่ะด่านนี้ผมซวยว่ะ โอ้โห อย่าขวางทางครับผมโทษที ผมว่าผมขึ้นที่สองได้นะ มาแล้วไงพูดจะไม่ทันขาดคำไง ผมว่าขึ้นที่หนึ่งได้ว่ะ ต้องรอเขาพลาดอ่ะ เพราะว่าด่านนี้จุดพลาดมันน้อยครับผม เอ้าลืมกดไม่ได้บูท แซงนะแซงนะ โอ้ยนิดเดียว โอ้ผมพลาดเองอ่ะถ้าไม่งั้นนะ เฮ้ยบูทยาวอยู่บูทยาวอยู่ทำไปเล่นไป เฮ้ยโอ้สวยสวยสวย เฮ้ยผมแซงได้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 ผมทำ ซี ดับเบิลยู มาผมแซงได้อุ้ยเขาอันนั้นทันอ่ะ เอาเขาไม่มีในโตครับผมเขาไม่มีในโตว่ะ ผมทำ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ก็ได้ว่ะ ตรงนี้ผมจะเลี้ยวปกติฉลับว่ะค่า turn ต่ำต้องฉลับไม่งั้นชน ดูดิครับ แค่ดูเบิ่งตาดูซะว่านี่เป็นรถสายฟรีดูเอาไว้แล้วกันว่ารถสายฟรีสามารถเอาชนะรถที่แบบคลาสองคลาส X ที่ passive ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ ตอนต้นด่านนี้ที่ผมเสียเปรียบคือผมไม่ได้ที่หนึ่งเพราะว่าผมโดนชนครับทุกคนก็สอบขึ้น rank ชิวๆนะก็แค่โนวาเองอะเออ rank โนวาเหมือนแบบ rank แบบ silver อะไรเงี้ย หยอกหยอกหยอกเป็นยังไงกับรถคันใหม่คันนี้แล้วก็สัตว์เลี้ยงใหม่ผมบอกเลยว่าสัตว์เลี้ยงดีมากๆ skill แทบจะติดตลอดเลยแต่ผมชอบชุดมากเลยอะดูดิชุดมันแบบมันอึบมากเขาจะมันอึบนะครับทุกคนมันเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ยครับ นะแล้วก็รถดีมากครับผมรถดีนะครับผมไม่ใช่ผงชูรสนะครับบอกเลยว่าใครที่เป็นสายที่แบบชอบแซงตอนต้นเกมต้องเอารถคันนี้ไปเลยความเร็วแรงมากแล้วถ้าด่านไหนสามารถทำ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ได้บอกเลยแซงพุ่งปรี๊ดรถคันนี้นะครับผมเป็นรถสายฟรีนะครับถ้าใครถามว่าพี่แล้วถ้าสมมติใช้คูปองแบบเน้นๆซื้อต้องใช้ประมาณเท่าไหร่นะครับผมผมขอบอกก่อนว่าใช้ประมาณถ้าซื้อแบบครบทุกช่องแบบผมนะแบบเอาชุดเอาอะไรทุกช่องนะใช้ประมาณ หนึ่งแสน ถึง หนึ่งแสนสองหมื่น คูปองนะครับผมนะใครที่แบบดองคูปองไว้เยอะผมบอกเลยคุณต้องเอาแล้วรถคันนี้ถึงค่า turn รถคันนี้มันจะดูต่ำนะครับผมแต่มันแลกมาด้วยกับความเร็วต้นเกมที่แรงมากๆถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์แชร์ subscribe กดกระดิ่งกริ๊งด้วยคลิปใหม่ก่อนใครไม่ว่าอะไรต้องขอกราบอภัยมาณที่ดีด้วยสวัสดีก็สวัสดีครับ สัตว์เลี้ยงน่ารักเกิน
Go, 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 go! Gotta go fast! Gotta go fast! Gotta go faster, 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 faster!